ถ้าพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ในตลาดโลกหนึ่งในนั้น ก็คือ Tesla Model Y และในปี 2026 นี้ Tesla ก็ได้ทำการอัปเกรดรุ่น Model Y ให้มีความล้ำสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทั้งในเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะ ซึ่งทำให้รถคันนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าอเนกประสงค์ที่ครบเครื่องที่สุดในยุคนี้ Tesla Model Y 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ ให้ทันสมัย และดูพรีเมียมมากขึ้นไฟหน้า และไฟท้ายดีไซน์ใหม่ แบบเลดที่คมชัดและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมเส้นสายขององค์ตัวรถถูกออกแบบให้มีความโค้งมนแต่ยังคงความสปอร์ตทำให้การต้านลมน้อยลง และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ล้ออัลลอยก็มีดีไซน์ใหม่ ที่เข้ากับสไตล์ล้ำยุค และแน่นอนว่ายังคงคอนเซ็ปต์ความเรียบง่ายแบบมินิมอลที่เป็นเอกลักษณ์ของเทสลาเมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวาง และการจัดวางที่ชาญฉลาดเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้นใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ให้ความรู้สึกพรีเมียมหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ ยังคงเป็นหัวใจหลักในการควบคุมทุกฟังก์ชันของรถและในรุ่น ปี 2026 นี้ระบบซอฟต์แวร์ก็ได้รับการอัปเกรด ให้ทำงานได้รวดเร็วและลื่นไหลยิ่งกว่าเดิม ระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยขับขี่ก็มีความแม่นยำสูงขึ้น รองรับการขับขี่อัตโนมัติ ในหลายสถานการณ์มากขึ้น ทำให้ผู้ขับรู้สึกปลอดภัย และสะดวกสบายอย่างเต็มที่ในด้านสมรรถนะ Tesla Model Y 2026 มีให้เลือกหลายเวอร์ชันตั้งแต่รุ่นมาตรฐานที่มีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งเกินกว่า 500 กิโลเมตร ไปจนถึงรุ่น Performance ที่ให้อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง 3.7 วินาที แบตเตอรี่รุ่นใหม่ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้งในเรื่องของความจุและอายุการใช้งานอีก ทั้งยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จไฟได้ถึง 80%ภายในเวลาไม่ถึง 20 นาที ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ทำให้เทสลายังคงนำหน้าในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระบบความปลอดภัย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Tesla Model Y 2026 มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันกล้องความละเอียดสูง และเรดาร์ที่ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยในการตรวจจับสิ่งกีดขวางและป้องกันอุบัติเหตุ รวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบช่วยรักษาเลนที่ทำงานอย่างชาญฉลาดผู้ขับสามารถมั่นใจได้ว่าจะมีผู้ช่วยดิจิทัลคอยดูแลตลอดเวลานอกจากนี้เทสลายังให้ความสำคัญกับการอัปเดตแบบ Over the Air ที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถรับฟีเจอร์ใหม่ๆ ได้ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบที่ทำให้เทสลาแตกต่างจากคู่แข่งในตลาดสุดท้ายนี้ Tesla Model Y 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอนาคต การเดินทางที่ยั่งยืน ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมความปลอดภัยที่ไว้ใจได้และดีไซน์ที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรถรุ่น นี้จึงยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่มองหารถไฟฟ้าที่สามารถตอบสนองการใช้งานได้ทุกด้าน Tesla Model Y 2026 จึงไม่ได้เป็นแค่รถยนต์ แต่เป็นประสบการณ์ใหม่ของการขับขี่ในโลกอนาคต